วันนี้นะพี่จะบอกให้เป็นวันที่พี่ปลาบปลื้มมาก
ทำไมอะคะพี่
เพราะวันนี้จะมีศิลปินยุค 90 นะ มาซ้อมที่โชว์รูมของเรา
มาซ้อมที่โชว์รูมเรา
ใช่
ไม่เห็นมีกระสอบเลยอะ
ฮะ เขามาซ้อมเพลงไม่ได้มาซ้อมชกมวยเขาเป็นนักร้อง
โอ้แย่เล่นน่ะ
เรานี่
แม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ทำไมหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
งานก็ได้ ดูตีด้วย เดี๋ยวกูออกไปได้ด้วย
พี่จะออกไปไหนเหรอคะ นี่เลยค่ะพี่หนูเชิญทางนี้เลย
กูเลยเหรอเนี่ย
ใช่พี่นั่นแหละค่ะ ถ้าพี่หารถขับออกไปไหนสักคัน หนูขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo DZ Edition พร้อมเครื่องยนต์ 2.4 GD Super Power และยังมีระบบ iArt หัวฉีดอัจฉริยะ ให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ของดีแถมประหยัดพี่ใช้สนใจแล้วเนี่ย
แค่นั้นยังไม่พอนะคะพี่ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับช่วงล่าง GR Sport Suspension ที่จะทำให้ขับสนุก เกาะถนนทั้งหนึบทั้งนิ่ง สบายหายห่วงเลยค่ะ แล้วก็ของแต่งก็มีให้เลือกหลายสไตล์เลยนะคะ จะแนวไหนก็มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างรถแต่งคันนี้นะคะ แต่งจากกิจกรรมอาชีวะท้าแต่ง Z ทีมเทคโนชน 25 จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี กับคอนเซปต์ทะเลบางแสน ถ้าลูกค้าสนใจแต่งรถแบบไหนก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะ
งั้นน้องจัดรถเท่ๆ cool ๆนะอยากให้รัก Revo D Z Edition มาให้พี่เลยคันหนึ่งจะไว้ขับเวลาไปโชว์ทัวร์คอนเสิร์ตตามที่ต่างๆน้อง
จัดไปเลยค่ะพี่
วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวแล้วน้อง
พี่มาใครพี่
รู้จักค่าย R ป่ะ RS RS รู้จักป่ะ
พี่ RS Promotion
RS นี่กูศรีวิไลอ่ะ ป่าพี่เอง ใช่พี่อยู่กับเฮียฮอ
เดี๋ยว RS
ออปูดอง ทำไมช็อตพี่เบาจังเลย
โอ้โทษครับพี่
มึงง่วงเหรอ
เดี๋ยวผมช็อตใหม่ก็ได้พี่เล่นอีกทีได้ไหม
ช็อตใหม่ดิ
โอเคได้ครับ
น้อง รู้จักป่ะเฮียฮออ่ะ
ฮอ RS
ฮอปูดองฮอปูดอง มึงกลัวตีกูเหรอ
โอ้ยผมตามใจพี่แล้วเนี่ยจะเอาไง
วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวน้อง
มาใครพี่
เอางี้ดีกว่า RS อ่ะน้องรู้จักใครบ้าง
โอ้โหเยอะเลยพี่
มีใครมั่ง
ก็มีพี่ทัศน์พี่เต๋าอย่างเงี้ย ลิฟออยอย่างเงี้ย
ไม่มุกนะเหม็นล้วนๆเลยนะ
น้ำพริกกะปิเมื่อกี้พี่
ผมใส่น้ำพริกกะปิ
อีอ้วนมันก็ทนมึงได้เนอะ สกปรกคู่กันเลยนะวันนี้พี่ยกค่าย RS มาเลยน้อง
นี่อยากเจอ
ถ้าอยากเจอเฮ้ยน้องๆมาหาพี่ดิ
นี่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว หยุดก่อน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 พี่หยุดก่อนพี่ทำอะไรกันเนี่ย ซ้อมเหรอ
ป่าพี่กายภาพ
มีใครบ้างในวันนี้ฮะ
คนแรกเลยผมจำได้นี่
บาลาเลเอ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 โอบาลาเลเอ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 โอ
ตาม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 
เล่นเล่นเล่น
จำได้นะสมัยก่อนดังมากเลย
ในหนังอะไรลองตาอะไรนะ
ลองตาแตดแลบ
มาสเหม็นเลย ลองตะแลบแป๊บ
อะไรนะที่เมื่อก่อนฉายาเด็กมหัศเลียอะไร
มหัศจรรย์
อ๋อ
เต่านี่อำพี่ทัศน์อยู่เรื่อยเลยเนี่ย
พี่เท้าไฟดิเต้นไป
มิวสิกมา
สวยงาม
สุดยอดเลยมันน่าเชื่อเลยโอ้โห ไม่ธรรมดา เอาเต้นเลย โอ้โหสุดยอดเลย เ
เชื่อไหมว่าทัศน์เองมีเพื่อนที่เต้นเท้าไฟเก่งกว่าทัศน์ด้วย
ใครอ่ะ
เอาโอ้ยเท้าไฟหน่อยเร็ว
ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยคนละเพลง
มึงไปเต้นทำไมไม่ใช่ท่ามึง ไอสัตว์มารู้ตอนร้อนข้อพับเนี่ย
คอพับใจ
ข้อพับไอ้เหี้ยเล่นก็บอกกันก่อนดิ
อันนี้พี่ชายครับพี่
ทัศน์เอง
พี่ตา
ใช่ ตาเองโจไม่ได้มา คนละคนพี่
พี่เต๋าพี่เต๋า
พ่อผ้า นุ่นเร็วๆพี่สะดุ้งสิ่งมากเขารออยู่
พี่เบิร์ดจ้า
พี่นี่ ศิลปินดูโอแห่งยุค
ใคร
ใครครับ
ลิฟต์ครับบันไดเลื่อนครับ
เอาจริงเอาจริงพี่เอาจริง
ลิฟต์ไงลิฟต์ออย
ดูท่าคู่ก่อนดูท่าเขาก่อนเอกลักษณ์ท่าเต้นเขามิจิก
มิวสิกบ้าง
เชิญ
เฮ้ย
ดูไม่ดู ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตาย ดูไม่ดู อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
เอาถ้าจำไม่ได้
อันนี้จำได้แล้วนี่
ครับ
แรปเปอร์
ใช่ครับ
คุณใครครับ
จอนนี่มือปราบจอนนี่มือปราบ เด็กตำรวจ
มากับแม่พิสิทธิ์ไงเวร ไอ้แจ๊คคนละคน
พี่ใครครับ
จอนนี่ครับ
จอนนี่มากับ
หลุย
รู้แล้ว
เอ้า
ก็ผมก็รู้พี่หลุยไง
กูก็รู้ไง
ก็เอาตามบทพี่ดูบทไหมเนี่ย
มึงก็รู้หรือเปล่ากูรู้อยู่
กูรู้อยู่ด้วย
กูก็รู้อยู่ป่าทับทิมพัมเพี้ยนเลย
พัมเพี้ยน พัมเพี้ยน
เอาดีๆมาถามนี่มีใครกันบ้างนี่ใคร
จอนนี่
จอนนี่
เออ
ใช่ใคร
หลุยไง
นี่ ที่พี่บ้าปะเนี่ย
เขารู้แล้ว
คนลิกออยมากันครบหมด
เอ้าก็ใช่ไง
ก็ใช่ไงนี่ใคร
จอนนี่
น่ะเห็นไหมใคร
หลุยไง เฮ้ยเดี๋ยวมึงบอกนี่
นี่ผมว่าจอนนี่บอกเขาไป
หลุย
เขาก็เรียกตั้งแต่เช้าเราก็รู้แล้วชื่อหลุยอะ
ไปเฮียหลุยสก๊อตไง
มีที่ไหนแล้วหลุยอะไรวะอะไรเนี่ย
หลุยหลุยนะ
หลุยสก๊อต
โอ้โหเหม็นนี่ก็สกังโอ้โหเหม็นนี่ก็สกัง
อะไรเต๋า
อะไร เดี๋ยวนะจอนนี่หลุยเต๋าลิกออย พี่ทัศน์ใครอะ
พี่เบิร์ดจ้า
เฮ้ย
จะทะเลาะกันไปละจ้าทำไมไม่คุยกันดีๆที่ทำอยู่ทุกวันนี้บอกเลยเหนื่อยไหม แล้วเถียงกันไปเถียงกันมาทำแบบนี้รู้ไหมมันเป็นเหมือนคู่กัด ทำไมไม่คุยกันดีๆมีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง
แล้วพี่เบิร์ดเจอพวกผมรู้สึกยังไง
โอ้14อีกครั้ง
อุ้ยเด็ดเศษ
จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันนะจ๊ะ มากันทั้งสองค่ายแบบนี้วันนี้พี่รู้สึกดีใจมากมันเหมือนกับสถานีมีหอย
นั่นเพลงพี่นุ้ยครับพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดและเพลงพี่นุ้ยพี่
เอางี้ใครซ้อมก่อนซ้อมหลังไม่เป็นไรไม่สำคัญ
ครับพี่
เรียกชื่อใครแล้วก็ออกไปเลยทำท่าตัวเองเอกลักษณ์ของตัวเองเลยเข้าใจไหมจ๊ะ
ได้เลยพี่
นะเริ่มจากพี่เต๋าก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวไอเวนนี่ท่าเอ็ดดี้ผีน่ารัก จำได้อยู่พี่เต๋าดิบอดี้การ์ดอะ
มา
นี่ ตันตันตันตาดาดาตา ตันตันตาดาตา ตันตันตันทัดนั่นตะกัวทุ่งตาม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  รีบกลับไป จอนนี่หลุย เกรงใจ เกรงใจ
ตลกมาก
เกรงใจ
ไปหยอดน้ำมันจากตรงแขนไป
ไอ้ฮะ
นี่มันฝืดอะไรขนาดนั้นไปมันเร็วๆนี่
มันไม่ได้เต้นนาน
ไอ้น้อง มาพายเรือแคนูกันเหรอ
กลัวท่าไม่ชัดไง
โอ้โห
เด็กจำไม่ได้
ไปเป็นในหัวเรือยาวเลยอะไรเนี่ย
หลบไปก่อนหลบไปก่อนเอาทีแล้วมาอีกทีต้องผิวเลยนะผิวเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขี้ยวกูหายไปไหนเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเหยียบเขี้ยวกูว่ะเหยียบเขี้ยวพี่เบิร์ดพัง
พี่เบิร์ดเขี้ยวอยู่นู่น
ฮะ
นี่อาจารย์นี่
อ๋ออยู่นี่ โอเคจ้าคนแรกเลยทัดตะกัวทุ่ง
โอ้ยเฮียทั้งวันเลย เหงื่อตกอะ โอเค
ลิฟออย เต๋าสมชาย
พี่เบิร์ดจัดให้เน้นๆหน่อย
ไปดิฟังฟังฟัง เต๋าสมชาย
โอ้ยอยากมันแบบพี่เต๋า
เต๋าสมชาย โอ้โหดูอีกท่านหนึ่งนะฮะจอนนี่หลุย แต่ดัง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 
พี่เบิร์ดผม
รู้จักคำว่าพอดีไหมพอดีไหม กลางๆพอ
ก็บอกเร็วกูก็เร็วให้แล้วเนี่ย
มันเร็วไปมันดูลนไม่ได้ดูเร็วเมื่อกี้
เอาละอ๋อได้ละ
กลางๆพอมา
จอนนี่หลุย
พี่เบิร์ดธงชัย เร็วเร็วพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด stop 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 พี่เบิร์ด
ชุดไอ้นั่นไงไอ้แฟนจ๋ามาทำไมไม่รักทำไม มึงไม่เคยดูแฟนจ๋าเหรอ
ขี้เปียกเบเบ้
พี่จุไอ้
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดว่า
แรปเตอร์แรปเตอร์ ลิดออย
ลิดออยไป
พี่เบิร์ด พี่ทัศน์ พี่เบิร์ด แรปเตอร์ พี่เบิร์ด พี่ทัศน์ พี่เบิร์ด ลิดออย พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ